ดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชนพรขับสนอง ม.3/2 เลขที่ 38 วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในวิชาการงานอาชีพของอาจารย์นิชคุณแซ่เตียว การทำตุ๊กตาโกคุงกับอาจารย์กิตติคุณสาลิกบุตรค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่บก34ส่วนดิฉันรุ่นที่ 65 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
อากิตติคุณ
ออกมาสวัสดีครับ
ค่ะ อากิตติคุณคะอาเกียรติคุณเนี่ยมีคิดอย่างไรกับภูมิปัญญานี้คะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
อ๋อมันเป็นงานง่ายๆนะครับคือเราหาอุปกรณ์ภายในบ้านอย่างเช่นถุงเท้าเนี่ยเอามาทำตุ๊กตา นะครับ แล้วก็มันสามารถนำมาใช้ประโยชน์กับที่บ้านได้แล้วความคิดจากที่ได้มาคือเกิดจากการอ่านหนังสือนะครับคืออาเนี่ยเรียนบรรลักษ์มาอ่านหนังสือ แล้วหนังสือบางเล่มอ่ะก็จะมีบอกว่าการทำสิ่งของ ภายในบ้านใช้ให้มาเป็นประโยชน์นะครับก็เลยได้ไอเดียจากว่าเอ้ยถุงเท้านี่คือสิ่งใกล้ตัว นะครับแล้วก็สามารถทำเป็นตุ๊กตาน่ารักได้แล้วก็เราก็บรรจุกลิ่นหอมไปเพื่อ ทำให้ ของน่ารักอ่ะมีการ
โอ้ตลาดไหลมา
น่าใช้มากขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วภูมิปัญญาเนี้ยค่ะ ทำให้เกิดรายได้กับอาชีพมานานยังคะ
อ๋ออาทำมาทั้งหมด8 ปีแล้วครับ
อ๋อค่ะ ถ้าหนูเนี่ยสนใจภูมิปัญญานี้ อากิตติคุณช่วยแสดงวิธีขั้นตอนการทำให้ดูหน่อยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยว ดูตามอาทำเลยนะครับเริ่มต้นนะครับจากการที่เราเอาถุงเท้าก่อน นี่นะครับนี่คือหนึ่งข้างหนึ่งข้างคือทำได้หนึ่งตัวนะครับ
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
โดยตัดเป็นสองส่วน นี่ครับสองส่วนนะพอสองส่วนปุ๊บจากนั้น การนำไปใช้ประโยชน์ก่อนจะทำคือเราต้องเอาเม็ดสาคูเป็นอย่างนี้นะครับเม็ดสาคูนี่ มาคลุกกับน้ำมันหอมระเหยอย่างนี้นะครับ คลุกได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ตักไปทั้งหมด3 ช้อน 3 ช้อนโต๊ะ นะครับ นะ3 ช้อนโต๊ะหลังจากนั้น เราก็ใช้เชือก เชือกเนี่ยคือจะร้อยลูกปัดเอาไว้นะครับจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ร้อยลูกปัดแต่เวลาเรานำไปใช้เนี่ยเราจะใช้แค่ ดึงลูกปัดมาแบบนี้ นะครับแล้วก็ใช้เพียงแค่ลูกปัดคู่เดียวเชือกความยาวประมาณ11 นิ้วนะครับ11 นิ้วปุ๊บเราก็พันปม พันปมแบบนี้ตุ๊กตานี่เป็นงานสมมุตินะครับ
เขาบอกมันโต
สมมุติก็คือเราก็สมมุติว่าลูกปัดเนี่ยคือกำไลข้อมือนะครับและเส้นนี้ก็คือแขนนะครับหลังจากนั้นเราเอาวางไว้ก่อน
แต่มันร้อน
เราใช้ใยสังเคราะห์ ยัดใส่ในตัวถุงเท้าดูนะ ยัดให้หน้ามันกลมนะครับจากนั้นเราก็ใช้หนังยาง ผูกผมนี่แหละเพราะว่ามันจะนิ่มกว่าหนังยางปกตินะครับ แล้วเราก็นำส่วนของแขน มาพัน นะครับให้เป็นอย่างนี้ออกมาหลังจากนั้นใช้ส่วนอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราก็สมมุติว่าเป็นหมวก นะฮะเป็นหมวกเราก็มาครอบบน ครอบเป็นหัวแบบนี้ หลังจากนั้นติดกาวหัวกับหัวอยู่ด้วยกัน
สวยไหม ไม่ลดความหน่อยนะน้ำอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้กินน้ำเลย
อย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้หลังจากนั้น การนำไปใช้โดยการแขวนเราก็ต้องร้อย เชือกเข้ากับเข็ม แล้วเราก็สอยที่หัว
บอกต้อนรับ อะไรนะ ยินดีต้อนรับจะได้โตโต
สอยที่หัวแล้วเราก็ติดกาวนะครับ
แรง สวยดีนะแต่สลบอ่ะ มันร้อนไงคะแม่ เออว่ะ โยนให้เราไปอยู่ในห้างมันไม่มา
ติดกาวจากนั้นการที่ตุ๊กตาจะถูกแบบก็คือเราต้องติดตาให้เขานะครับ
ก็ให้เงินไปแล้วไง ไม่หมายถึงไม่ใช่เอาตรงนี้เอาตรงนี้ใต้ต้น
ตาก็คือจะเป็นตากิ้งแบบนี้นะเราก็ ติดตา
อ๋อยัง
นะหลังจากนั้นเราก็ติดจมูกโดยการใช้ลูกปัดเม็ดเล็กๆติดเป็นจมูก สัญลักษณ์ตุ๊กตาหอมโกคุงของอาเนี่ยจะเป็นลักษณะตุ๊กตายิ้มเพราะฉะนั้นเราจะติดรอยยิ้มให้เขานะครับ โดยการใช้ปืนกาวนะยิงไปที่หัวตุ๊กตา
เอวเนาะ
ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะจากนั้นติดกิ๊บเพิ่มความน่ารักนิดนึง นะครับกิ๊บจะเป็นอย่างนี้ นะเราก็ติดกิ๊บ พอติดกิ๊บเสร็จเนี่ย ตุ๊กตาจะสมบูรณ์ก็คือมันต้องมีขา เราก็นำเชือกนะครับตัด9นิ้วพันปมด้านข้าง หลังจากนั้นเศษถุงเท้าที่เหลือจากการตัด2ส่วนจะเหลือเศษตรงนี้เรายังใช้ประโยชน์ได้โดยการเอามาหุ้ม แล้วก็เอาด้ายมาพันนะครับ ก็ทำทั้งสองข้าง
เพราะว่ามันเป็นแค่ เฉย อ๋อไม่เป็นไร
พันสองข้างนี้ปุ๊บจากนั้นเราก็ตัดเศษออก
คุณแม่ครับที่หมอ
ค่ะโอ้โหขอบคุณค่ะ
คุณแม่
ของแบรนด์เลยนะ
นะครับอันนี้มันเป็น แบบ รังนก
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นสกอตคนแรก
อ๋อ อ๋อค่ะ
อันนั้นเป็นแบรนด์
อันนี้แบรนด์ที่ให้มามันหมดไปแล้ว
เราจะได้แบบนี้ นะครับแล้วเราก็คว่ำ
ดี
ดีเลย
แล้วเราก็
มันหมดไปเรียบร้อย มันหมดไปแล้วขอบคุณนะคะ
ตัดตรงกระโปรงให้ตรงๆ
แม่ไปเที่ยวตลาดน้ำเดินไหวมา
แล้วก็เอาขาเนี่ยสอด
อ๋อประจำได้ข่าวไปเที่ยวประจำ
ชอบอยู่แล้ว ดีได้ออกกำลังกาย ใช่อะกับข้าวมันเยอะ
อืม
กับข้าวเยอะแล้วเราก็ชอบด้วยขนมก็เยอะ
ติดกาวที่กระโปรงหลังจากนั้น
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
แต่งตัว
อืม
น้องจะพาแม่พา
อืม
เที่ยวตลาดน้ำตลาดนู่น
อืม ชอบชอบอย่างนี้แบบ มันไม่เหมือนมัน
ผ่อนคลาย
ถูกขังอยู่หลายเดือนนะ
อืม
แล้วเขาไม่ค่อยสบายเขากลัวติดแม่เลยก็มาร์กหน้า
อืม
ว่า แม่มานานถ้าติดแม่แย่เลย เอาเหรอคุณแม่สุภาพ น้องคุณแม่ไป
น้อย แล้วเราจะได้ตุ๊กตาโกคุงตัวภายในเวลาประมาณ7 นาทีเท่านั้นเองครับ
โอ้มากเลยนะคะ นี้ก็สามารถบ้านได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นงานที่สามารถที่บ้านได้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อีกนิดนึงกดยาง